รีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับ หัวเถิกนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ ล้อแม็ก เอกสารชุดโอนครบภาษีหกสามนะครับ เครื่องเดิมๆนะ สเตอร์ยังเหลือนะครับ แต่ยางหลังตามสภาพนะครับ ชุดสีสวยนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ ใครหาใช้งานนะ ฟังเสียงเครื่องกัน เดินเบานิ่มๆนะครับ ไม่มีควันนะครับ เครื่องฟิตมาใหม่นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ